นี่คือบรรยากาศที่เกษตรกรจากจังหวัดขอนแก่นกว่า สองพัน คน ร่วมโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ที่โรงเรียนสาวัตถีพิทยาสรรค์อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ซึ่งถือว่าเป็นงานระดับประเทศที่จัดขึ้นเพื่อเกษตรกรโดยเฉพาะค่ะ แม้ว่าแดดจะร้อนแต่บรรดาพ่อแม่พี่น้องก็ทยอยมาร่วมงานอย่างไม่ขาดสายงานนี้ได้รับเกียรติจากนายยุคนลิ้มแหลมทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานและได้ลั่นฆ้องเอาฤกษ์เอาชัยและเปิดงานอย่างเป็นทางการ ต่อด้วยการแสดงจากนักเรียนโรงเรียนขามแก่นนครที่มารำอวยพรค่ะ มาดูกันที่บรรยากาศกิจกรรมในงานกันบ้างนะคะ ก็มีการเปิดให้ร่วมลงนามถวายพระพร มีนิทรรศการเทิดพระเกียรติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา การเปิดให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ซึ่งเน้นให้คำแนะนำเพื่อที่จะแก้ปัญหาภัยแล้ง มีนิทรรศการการสาธิตโครงการสายใยรักแห่งครอบครัว นิทรรศการเกษตรสมบูรณ์เพิ่มพูนสุขภาพแม่ลูก การฝึกอาชีพเกษตรกร มีกิจกรรมการแข่งขัน และก็การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน นอกจากนี้ก็ยังมีการจำหน่ายสินค้าจากกลุ่มแม่บ้านสายใยรักแห่งครอบครัว กลุ่มวิสาหกิจชุมชน และกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรของจังหวัดขอนแก่นด้วยค่ะโครงการคลินิกเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เพื่อเทิดพระเกียรติเนื่องในวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรราชา ในวันที่ เก้า ธันวาคม โดยกำหนดจัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศระหว่างวันที่ เก้า ถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ กิจกรรมครั้งนี้มีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นแม่งานค่ะ ซึ่งจัดงานร่วมกับหลายหน่วยงาน อาทิกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงมหาดไทย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในจังหวัดขอนแก่นค่ะ โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ นับว่าเป็นงานรูปแบบหนึ่งของการเข้าไปแก้ไขปัญหากับเกษตรกรในพื้นที่ ด้วยการมอบความรู้ให้กับเกษตรกร และที่สำคัญเกษตรกรได้รับการบริการแบบครบวงจรในทุกๆด้าน ธงชัยมนตรีถ่ายภาพสาลิสลาเทียนจันทึกและทีมข่าวโฮมทีวีรายงาน